ทหารปืนใหญ่ไทยดุจัดค่ะ คลิปเดือดรัวถล่มรถถังเขมรเละ 10 คัน T-55 หลงยุคเละคาสนามรบค่ะ เพจจ่าไอซ์ทัพฟ้าเปิดคลิปสุดเดือดของทหารปืนใหญ่ไทยที่รบกับเขมรเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา สอยรถถังเขมรพังยับ 10 คันคาสนามรบ สืบเนื่องจากที่เมื่อวานนี้ค่ะเพจจ่าไอซ์ทัพฟ้าได้โพสต์คลิปกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 2 กรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 2 ตั้งอยู่ที่ค่ายสุรนารี อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ที่ใช้ปืนใหญ่ยิงถล่มทหารเขมรในช่วงของการสู้รบเมื่อวันที่ 24 ถึงวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยระบุข้อความว่าคลิปการยิงปืนปอต.ของทหารพันที่ถูกนำมาใช้ในการต่อต้านรถถังและยานเกราะของเขมรในการรบไทยเขมรระหว่างวันที่ 24 ถึง 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาของทหารปตอ.รถถังมันพัง 10 กว่าคันครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะยอดสูญเสียรถถัง T-55 ของกัมพูชาในการปะทะระหว่าง 24-28 กรกฎาคมที่ผ่านมาฝ่ายทหารไทยรายงานว่าทำลายรถถังของกัมพูชา 2 คันค่ะสำนักข่าวต่างประเทศที่ติดตามเหตุการณ์อ้างคำกล่าวของทหารทางการทั้งสองฝ่ายแต่ไม่ได้ยืนยันตัวเลขแรงๆค่ะที่แพร่ในโซเชียลมีเดียรายงานข่าวใหญ่ส่วนมากอ้างว่ามีการทำลายเป้าทหารและอุปกรณ์บางส่วนรวมถึงการใช้กำลังอากาศและปืนใหญ่ในพื้นที่แหล่งข้อมูลของรัฐบาลหน่วยราชการไทยสรุปตัวเลขผู้เสียชีวิตและการอพยพพลเรือนแต่ไม่ได้ให้ตัวเลขยืนยันเพิ่มเติมค่ะนอกเหนือจากที่กองทัพประกาศเกี่ยวกับรถถังดังนั้นตัวเลข2คันเป็นตัวเลขที่ฝ่ายไทยอ้างทั้งนี้ทางด้านนายกรกฎเกตแก้วอดีตทหารพรานค่ายปักธงชัยได้โพสต์ข้อความถึงศึกรถถังไทยเขมรโดยระบุว่ารถถังเขมรถูกรถถังไทยถล่มเละเลยค่ะในช่วงของการรบกันระหว่างไทยกับเขมรเมื่อวันที่ 24-28 กรกฎาคม เขมรเข้าโจมตีทหารไทยตลอดแนว ตั้งแต่ช่องบก ช่องอานม้า จังหวัดอุบล ลงมาจนถึงช่องสายตะกูค่ะ อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ การรบเนี่ยดุเดือดเลือดพล่านมากค่ะ มีการดวลกันระหว่างรถถังไทยกับเขมร รถถัง T-55 ของเขมรกลายเป็นเศษเหล็กไปจำนวนมาก เฉพาะที่ช่องจอมค่ะ ฝ่ายเราสามารถทำลายรถถังเขมรฮุนเซนได้ถึง 17 คันเลยทีเดียว เขมรหายห้าวไปเลยล่ะค่ะ รถถังของไทยค่ะ มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าของเขมรนะคะ ผมไม่ขอลงรายละเอียดในเหตุการณ์นะครับ ไว้เหตุการณ์ปกติแล้วผมจะเล่ารายละเอียดให้ฟัง ขอบอกเพียงว่ารถถังเขมรกลายเป็นเศษเหล็กไปมากมาย เฉพาะที่ช่องจอมที่เดียวก็เป็นเศษเหล็กไปถึง 17 คัน ฮุนเซนยังจะเอาอีกหรือ อยู่กันดีๆไม่ได้ ครั้งหน้าเขมรเละแน่นอนขอบอก